เกมเริ่มเป็นทรูแบงค็อกบุกจากซ้ายไปขวาฝ่ายเขี่ยเริ่มไปก่อนครับ เสื้อฟ้าเขียวเกงขาว แล้วบอลมาที่อานนท์อานนท์บรรจงบรรจงย้อยโดนคานครับแล้วเจ้าสองตรงนี้ก็ได้ซัดของทาง บุญทวีแต่ปลายเท้า
รับเกษตรศาสตร์แล้วตัดกลับมาอีกทีคราวนี้
โอ้
ร่วงลงไปมูเซน
โอ้เนี่ยครับกระเป๋าหลัง
โอ้
โอ้
อื้อหือ
มีอดิศักดิ์มาแต่ลูกนี้โอ้โหดีวิสรุตดีที่วรุษเนี่ยไม่ไม่ได้ประมาทนะครับบอลจะเสียบสามเหลี่ยมเอา เปิดมาทางตรงกลางแล้วขึ้นโขกเอาครับบินเนอร์โขกให้กับทางเกษตรขึ้นนำหนึ่งศูนย์ได้ซ้ายมีช่องมีช่องก็ซัดลูกนี้ก็ตีเสมอได้ของอนนท์อมรเลิศศักดิ์แหละครับ
โอ้โหตรงนี้สำคัญเลย
ทางของอนนท์เห็นเห็นเป้าอาครับตรงนี้ของเฮาสวัสดิ์ก็ตามตามซ้ำได้ครับสองหนึ่งที่ทรูแบงค็อกแซงแล้วครับให้ปกกล้าโฉบมาแล้วครับปกกล้าโฉบมาแล้ว ตวัดแฉลบบล็อกแล้วตรงนี้ได้ซัดก็โดยชูคิด <laughs> ทิ้งห่างเป็นสามหนึ่งเลยครับว่าถือว่าจะหมดครบสี่ทีแล้วก็จบเกมว่าทรูแบงค็อกก็ทำได้เข้ารอบต่อไปแล้วครับ